ก๊อฟเบญจพลโชว์หน้าใหม่เผยขึ้นเขียงเพราะจมูกโตขึ้น คริสหอวังชวนเพื่อนและคนในวงการบันเทิงทำบุญวันเกิดอายุครบ 40 ปี ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับในรายการ Pop News Daily กับอูและน้องเอมนะฮะวันนี้วันอังคารเนาะแต่ว่าเราสองคนมากับสีเหลืองนะครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยถามพี่อูหน่อยดีกว่าว่าได้หยุดไปพักผ่อนเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ เหมือนไม่ได้พักเท่าไหร่
<laughs>
แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะครับลืมสติเอาไว้อยู่ที่พัทยายังไงเอาใจช่วยผมด้วย
ใช่ กลับมาก่อน ถูกต้องนะคะมาที่ข่าวแรกดีกว่าเมื่อวานเรียกเสียงฮือฮามากๆเลยสำหรับคุณกอล์ฟเบญจพลก่อนหน้านี้1
<laughs> ครับ เออ
เดือนค่ะเราได้อัปเดตไปว่าพี่กอล์ฟเขาตัดสินใจ
อืม
หลังจากที่เขาก็คิดมานานนะว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ยเนื่องจากจมูกของพี่กอล์ฟเนี่ยค่อนข้างจะโตขึ้นทุกวันทุกวันเลยเขาบอกว่าเฮ้ยตอนเด็กๆมันก็ไม่ใหญ่เท่านี้นี่ทำไมพอโตมันยิ่งใหญ่ขึ้นก็เลยตัดสินใจนะคะขึ้นเขียงค่ะกับหมอสองนพรัตน์นั่นเอง
ครับ อืม ครับ
ศัลยกรรมใบหน้าใหม่นั่นเองในงานนี้นะคะเขาก็บอกว่าครบรอบ1 เดือนพอดีหลายๆอย่างก็อาจจะยังไม่เข้าที่มันอาจจะยังบวมมากอยู่นะคะซึ่งก็ต้องรออีกประมาณ
ครับ
3-5 เดือนจะดีกว่านี้แน่นอนสิ่งที่ทำคือ1เลยจมูก2คือปากบนค่ะ
อ่า
3คือคางแล้วก็มีโบท็อกซ์ลดกรามด้วย
ครับ
ในส่วนของปากบนนั้นเขาอธิบายให้เราฟังนะว่าจริงๆปากบนของพี่ก๊อฟเนี่ยมีติ่งปากรวมถึงมีรอยแผลเป็นนะคะเนื่องจากตอนเด็กเนี่ยเกิดอุบัติเหตุปากไปชนหัวเตียงคุณหมอก็เลยถามว่าจะทำด้วยเลยไหมตัดติ่งปากเนี่ยพร้อมกับตกแต่งปากเป็นรูปกระจับด้วยเลย
ครับ นี่ไง
พี่ก๊อฟบอกว่าไหนๆทำไปแล้วก็เจ็บตัวทีเดียวเลยละกัน จากนั้นคุณหมอนะคะก็ได้เสริมคางแล้วก็โบท็อกซ์ลดกรามเพิ่มเติมเพื่อให้รับกับใบหน้าด้วย ทั้งนี้คุณก๊อฟก็บอกว่าพอใจนะกับผลที่ออกมา แถมก็ไม่สนหากจะมีคนดราม่านะคะ พร้อมกับขออโหสิกรรมให้ เพราะจะให้ทุกคนเนี่ยมาชอบตนเองคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
การทำจมูกแล้วจะบอกอยากให้หน้าเด็กลงมันไม่ได้ช่วยอะไรผมขึ้นมาเลย เพราะว่าผมก็ทุกวันนี้50แล้วคนก็ยังไม่รู้คนก็นึกว่า30กว่าๆตลอดอะไรอย่างเงี้ย คือ50แล้วฮะแต่ว่าคือเราทำเพื่อให้มันเหมาะสมกับใบหน้าเฉยๆแล้วก็เพื่อให้ที่บ้านสบายใจ แล้วก็เพื่อให้มันในการทำงานต่อไปในวงการบันเทิงเนี่ยมันจะได้แบบว่าโอเคไม่ต้องมีอะไรมาเป็นอุปสรรคในการแสดงเยอะมากเท่าไหร่ผมพี่โอเคเลยพี่โอเคแล้วเพราะว่าคือแน่นอนว่าตอนนี้แน่นอนว่าจมูกชัดเจนมันลงไปแล้ว แล้วก็ปากติ่งนี่ไม่มีแล้วใช่ไหมแถมเรายังได้เสริมตรง โงเห้งตรงคางมาอีกมันก็ลงตัวหมดแล้วอะครับก็ภรรยาเขาก็เหมือนแบบเขาได้ผัวใหม่อะ
โงเห้ง ครับ
ก็แลกกัน อย่างน้อยทุกวันนี้ก่อนช่วงโควิดเราดูซีรีส์เกาหลีตลอดเมียก็อยากมีผัวเป็นโอปป้าอ้าวกูอบแล้วตอนนี้กูอบ จ๋า ถูกใจไหม
นี่แหละถ้าตัวเอง happy ภรรยา happy เหมือนได้สามีใหม่แค่นี้ happy ละถูกใจสบายใจละ
สบายใจแล้วเนาะมันอาจจะไม่ถูกใจคนอื่นก็เรื่องของเขานะครับแต่ว่าหลักๆผมมองว่าเฮ้ยพี่ก๊อฟ50ได้ขนาดนี้คือแบบสุดมากแล้วนะ
ไม่เป็นไร ค่ะ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าที่ไปอีกเยอะเลยเขาบอกว่าต้องรอ
ใช่
3-5 เดือนอันนี้แค่เดือนแรกยังไงเดี๋ยวเรารออัปเดตนะคะพี่ก๊อฟ
ครับผมอ่ะพักเรื่องความหล่อเอาไว้ก่อน
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ติดตามกันมานานเหมือนกันนะสำหรับเรื่องราวดราม่าของช่องส่องผีนั่นเอง
แต่ตอนนี้เขาเคลียร์แล้วนะพี่อู๋
เขา happy ending นะครับเพราะว่าทางเพจแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยซึ่งก็ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือออกมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะเงินบริจาคยังไงเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์เนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของเรื่อง statement ที่ทางเพจเนี่ยต้องการจะดูก็ปรากฏก็ได้ดูแล้วแล้วเขาก็ตรวจสอบจริงๆนะซึ่งมันเยอะมากนะฮะแล้วก็ทางเพจแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษทางรายการช่องส่องผีแล้วก็ชื่นชมว่าในเรื่องของความโปร่งใส statement เนี่ยเขาทำได้ดีนะทางรายการพี่บัวเองก็ชี้แจงซะหมดเปลือกเหมือนกันนะครับ
ก็มีการขอโทษนะคะผ่านกันทาง
ถูก
Facebook เรียบร้อย
ล่าสุดเมื่อวานนี้ฮะพิธีกรรายการช่องส่องผีนะครับนำทีมโดยพี่บ๊วยเชษฐวุฒิ คุณเจมส์แล้วก็อาจารย์เรนนี่นะฮะแล้วก็แฟนคลับอีกมากมายไปร่วมทำบุญกันนะฮะในโอกาสวันเข้าพรรษาด้วยมีการถวายเพลถวายเทียนพรรษานะครับณวัดแก้วฟ้าอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับเห็นบอกว่างานนี้เนี่ยยอดทำบุญสูงถึง 240,000 บาทเลยทีเดียวพี่บ๊วยก็บอกด้วยว่าขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับเราได้ทำบุญถวายเทียนพรรษาตามที่ตั้งใจครบถ้วนแล้วขอบคุณท่านเจ้าอาวาสวัดแก้วฟ้าที่เมตตาเรามากแล้วก็ขอโทษด้วยที่ความเชื่อของเราไปกระทบกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ซึ่งเจตนาที่แท้จริงของทางเพจเนี่ยแล้วก็รายการเนี่ยก็คือต้องการให้คนมาทำบุญกันเยอะๆแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปกรรมอะไรแบบนี้นะฮะทางฝั่งของคุณเรนนี่หรือว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ยก็เปิดใจเป็นครั้งแรกเหมือนกันบอกว่าขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมงานบุญกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่ความเชื่อของตัวเองนั้นทำให้เกิดความเข้าใจไม่ตรงกันแล้วก็เกิดการเห็นต่างขึ้นสุดท้ายนี้อาจารย์เรนนี่ขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้ความเมตตาซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์เรนนี่บอกว่าปรารถนาให้คนไทยรักกันรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกับทุกคนนั่นแหละนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็โอเคเคลียร์กันไปถือว่าเข้าใจ
บาป
happy ending แต่ว่าบางคนก็ยังบอกว่าก็อยากจะเห็นใบมรณบัตรของอาจารย์เรนนี่เหมือนกันที่บอกว่าเคย
ถูกต้องค่ะ เคยเสียชีวิตแล้วแล้วก็ได้ฟื้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็รอติดตามละกันนะไปต่อที่สาวสวยคนนี้เป็นสาวหมวยสุดแซ่บแล้วก็เป็นขวัญใจทั้งหนุ่มๆแล้วก็สาวๆเลย
แล้วก็ฟื้นขึ้นมา ครับผม เขาหมวยอินเตอร์นะ
ถูกต้องพี่คริสหอวังนั่นเองนะคะล่าสุดก็ฉลองวันเกิดตอนแรกเอ็มอ่านตัวเลขเฮ้ยนึกว่าอ่านผิด
ครับผม ตัวเลขอายุเหรอ
คือพี่คริสบอกว่าพี่คริส 40 พี่โอเป็นไม่ได้หรอ
<laughs>
คือดูยังไงก็เป็นไปไม่ได้นะคะนี่เลยฉลองนะคะ
ครับผม
คล้ายวันเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยเธอถือโอกาสค่ะทำบุญใหญ่ไปด้วยเลย เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดแล้วก็วันอาสาฬหบูชานะคะ
ครับ
ทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็ถวายเพลให้กับพระสงฆ์นะคะ ที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือว่าวัดภูเขาทองนั่นเอง งานนี้ค่ะมีทั้งครอบครัวนะคะ เพื่อนๆในวงการไปร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณกวางคาริสา น้ำหวานหรือว่าจีน่าซึ่งก็เป็น The Face แก๊ง The Face ของเธอเพราะว่าเธอเองก็เป็น
ครับผม
mentor ในรายการด้วยนะคะ แต่เห็นหน้าเด็กแบบนี้บอกเลยว่าพี่คริส 40 ปีนะคะเลี้ยวเข้าหลักสี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้นะเธอก็ได้โพสต์ทั้งภาพทั้งคลิปให้ได้ชมกันใน Instagram ใครที่ยังไม่ได้ติดตามอ่ะเข้าไปดูแฮชแท็กกันได้นะคะ HBD นะคะ Chris 2020 นั่นเอง
ครับอ่ะสุขสันต์วันเกิดพี่คริสของเราด้วยแล้วกันนะครับไปดูกันต่อที่อีกหนึ่งคนนะฮะคนนี้ก็จริงๆถามว่าอายุเป็นปัญหาไหมก็ไม่ใช่คุณพิงกี้สาวิกานั่นเองเพราะว่าเธอนั้นยังสวยแล้วก็ยังโสดด้วยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าคุณแม่เองอยากจะอุ้มหลานเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว ไม่ใช่เลย ค่ะ นี่ไงพอถึงจุดจุดหนึ่งคุณแม่ก็
มีการกระทุ้งเป็นพักๆด้วยคำถามนะเห็นเธอออกมาบอกว่าเนี่ยคุณแม่เองก็ถามว่า ฉันจะมีหลานไหม หรือว่าบางทีคุณแม่ก็บอกว่าคงจะไม่ได้อุ้มหลานแล้วละมั้ง
<laughs> ก็มีความประชดประชันไหมอย่างนี้
งานนี้ มันเป็นคำถามเชิงเสียดสีหรือเปล่าครับคุณแม่ <laughs> คือพิงกี้ก็บอกว่าก็คุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็บอกจริงๆก็ไม่ได้รีบหรอกนะฮะก็เธอเองก็เลยบอกคุณแม่ไปว่าเนี่ยเราจะอยู่กันแบบเนี้ยแม่ลูกไปเรื่อยๆนะฮะก็อยู่กับแม่แบบนี้ไปนะครับท่านจะได้มีเพื่อนซึ่งท่านก็บอกว่าโอเคนะครับส่วนถามว่ามีคนเข้ามาไหมเนี่ยคุณพิงกี้บอกก็ไม่มีนะฮะ
ไม่เชื่อนะเอาจริงๆแล้วว่าสวย
จริงเปล่า หรือ
สวยสวยอย่างเงี้ย
อาจจะสวยเกินไปโปรไฟล์ดีเกินไปจนผู้ชายไม่กล้าเข้ามาแบบทำความรู้จักเหรอ
คือไม่แน่บางทีผู้ชายจะเห็นว่าสวยทำงานเก่งมีแฟนแล้วหรือเปล่า
ไม่เธอเองบอกเหตุผลนะที่บอกว่าไม่มีคนเข้ามาเนี่ยเป็นเพราะว่าก็ไม่เปิดรับใครเข้ามาในชีวิตบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการสกรีนไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงไม่ได้เข้ามานะฮะแล้วก็บอกว่าเธอเองไม่รู้สึกอยากจะมีใครนะฮะอยากอยู่แบบนี้สบายใจแล้วก็ขอมีความสุขในแบบนี้ใช้เวลาผลิตผลงานที่ดีต่อไปดีกว่านะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีผลงานละครกับทางช่องของเราด้วยลวงค่ารารักนั่นเองนะ
ถูกต้องคุณแม่ก็อาจจะต้องถามให้บ่อยขึ้นถ้าอยากมีหลานเพิ่มได้ไหม
ต้องกระทุ้งบ่อยกว่านี้อีกเหรอ
ต้องกระทุ้งบ่อยกว่านี้
<laughs> ฉันจะมีหลานไหม <laughs> ชอบอ่ะ
อ่ะไปต่อดีกว่าสำหรับหนุ่มสุดกวนคนนี้นะคะเอ็มว่ายุคนี้ต้องให้เขาอันดับหนึ่ง
ครับ อืม
คุณนิกกี้ณฉัตรนั่นเองนะคะที่โอ้โหกวนคุณอาจตุรงค์ไม่หยุดเลยนี่เขาบอกว่ามีเพิ่มเติมมาอีกนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ภาพเป็นภาพที่แบบเย้ยเอาอีกแล้วดูสิ
ครับ ฮะ โอ้ คือคุณพ่อรงก็แอบแบบคอมเมนต์นิดนึงนะ
ใช่ คือรูปไม่เท่าไหร่ มีแคปชั่นด้วยค่ะ เป็นแคปชั่นรูดซิปปากนะคะ ด้านเฟิร์นก็ไม่หยุดกวนคุณพ่อเช่นเดียวกัน โพสต์รูปค่ะ เป็น 2 รูปรูปแรกโพสต์คู่กับคุณนิกกี้
ครับ
พร้อมแคปชั่นว่าภาพที่ 1 อยากถ่ายเอง แล้วก็มีโพสต์ภาพคู่กับคุณแจ็คแฟนฉัน พร้อมแคปชั่นว่าภาพที่ 2 พ่อบังคับ
ปั่นเก่งมาก
งานนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเหมือนกันนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วคุณอาจตุรงค์ก็สัมภาษณ์ที่เราได้ อัปเดตไปคือ
ฮะ
ตลกมากนะคะ ต้องรอดูว่าครั้งนี้คุณพ่อจะมี reaction อย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ เพราะเขาเคยพูดว่าระหว่างแจ็คแฟนฉันกับนิกกี้ณฉัตรจะเลือกผู้ชายลูกสาว <laughs> เลือกใคร เลือกแจ็ค
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
ดูจะเป็นไปได้พอสมควรนะฮะอ่ะ
ค่ะ
ยังไงใครที่เป็น FC ของคุณนิกกี้นะฮะค่ำคืนนี้เดี๋ยวติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าพี่ดูสัญญาของเรานะฮะจะพาหนุ่มนิกกี้เนี่ยเขาไปออกทริปนะครับ 3 ทุ่มครึ่งคืนนี้นะฮะเห็นบอกว่ามีภารกิจนะครับที่นิกกี้เองนั้นขาสั่นเลยทีเดียว
เขาบอกว่าทำให้เขาแบบมีความตื่นเต้นขาสั่นนะคะ แล้วก็มาตามความฝันของตัวเองด้วยจะเป็นภารกิจอะไร
ใช่
ติดตามให้ดี 3 ทุ่มครึ่งทาง PPTV HD 36 ค่ะ
ครับผม อ่ะส่วนวันนี้เดี๋ยวหมดเวลาของเราแล้วนะครับอยู่กันต่อกับบางกอกซิตี้เลขที่36
ใช่
Special ด้วยนะครับวันนี้อูเอมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ